ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมพามาดูหน้างานนะครับที่จังหวัดราชบุรี นะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับขนาด 4 ไร่นะครับ ขุดทำเป็นโคกหนองนานะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ในพื้นที่แปลงนี้ นะครับ เริ่มต้นกันที่ทางเข้าที่ดินนะครับ ทางเข้าที่ดินนะครับจะอยู่มุมทางด้านนี้นะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ซึ่งคันตัวนี้นะครับเราทำความกว้างไว้ที่ 4 เมตร นะครับ สูงจากระดับพื้นดินเดิมนะครับ ขึ้นมาประมาณ 1 เมตรนะครับ ก็เป็นทางเข้านะครับสำหรับเข้าไปพื้นที่ข้างในนะครับ จะเป็นพื้นที่ ปลูกสร้างบ้านนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าที่ดินเนี่ยจะเป็น คลองส่งน้ำของ สาธารณะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีน้ำไหลผ่านตลอดนะครับ บริเวณด้านหน้าที่ดินก็เป็นคลองร่องน้ำนะครับ เก็บน้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ก็ที่แปลงนี้จะมีน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการฝังท่อนะครับ เพื่อเอาน้ำเข้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ได้ปิดไว้อยู่นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เจ้าของที่เขาได้ทำการปูฟางไว้แล้ว นะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้าไปนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ กว้าง 4 เมตรนะครับ ส่วนทางด้านริมนู้นนะครับ จะเป็นคันนะครับ กว้างแค่ 2 เมตรแค่นั้นนะครับ เป็นแค่แนวเขตเฉยๆ นะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาข้างในนะครับ มุมด้านนี้นะครับ จะเป็นบ่อเก็บน้ำลูกเล็กนะครับ ประมาณ200 กว่าตารางเมตรนะครับ ประมาณครึ่งงานนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนี้เองนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นะครับสำหรับทำนานะครับ พื้นที่ทำนาตรงนี้ประมาณ 300 กว่าตารางเมตรนะครับ ก็เอาไว้สำหรับทำนาเป็นแปลงทดลองนะครับของทางเจ้าของที่นะครับ ซึ่งบริเวณด้านนี้ก็จะเป็น คัน 4 เมตร วิ่งตลอดยาวไปยันท้ายสุด นะครับ ถัดมานะครับจากแปลงนานะครับเข้ามาข้างในนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นลานกว้างๆเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับมีขนาดประมาณ 2 งานนะครับ ประมาณ 800 ตารางเมตรนะครับ ถ้าเราไม่ได้รวมถนนเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 600 กว่าตารางเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารวมถนน 4 เมตรตรงนี้ไปด้วยนะครับ ก็จะได้พื้นที่ขึ้นมาประมาณ 2 งานนะครับ ก็นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกสร้างบ้านนะครับ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นถนนวิ่งตรงเข้าไป นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินหน้ากว้างแค่ประมาณ 34 เมตร นะครับ ส่วนด้านท้ายเขาเนี่ยนะครับ กว้างประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับ แต่ว่าช่วงกลางๆตรงที่เป็นโคกปลูกบ้านเนี่ยนะครับ มันจะป่องตรงกลางนะครับ พื้นที่ประมาณ 4 ไร่ นะครับ ก็เลยเป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทางเข้าแค่ทางหลักคือทางเดียวนะครับ ส่วนบริเวณ ด้านริมอื่นนะครับ ก็จะเป็นคันแค่ 2 เมตร เป็นแค่แนวเขตนะครับ แล้วก็เป็นแนวกันน้ำเฉยๆนะครับ เพราะว่าบริเวณรอบพื้นที่นะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทำนาทั้งหมดนะครับ เมื่อเวลาที่เขาทำนานะครับ แล้วก็เขาจะขึ้นน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็เราไม่ต้องการนะครับ ให้น้ำข้างนอกเนี่ยเข้ามาในที่เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งคันให้สูงขึ้นมานะครับ บวกกับให้มันรับกับถนนด้านหน้าขึ้นมานะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ สังเกตว่าเราถมไปแล้วเนี่ยนะครับ จะสูงกว่าบ้านด้านข้างนะครับ กว่า นิดหนึ่งนะครับ ส่วนบริเวณด้านนี้นะครับ จะเป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ บ่อเก็บน้ำลูกนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าตารางเมตรนะครับ บ่อเก็บน้ำนะครับ ซึ่งความลึกของบ่อลูกนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าของที่เขาก็ได้เอาน้ำนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ บ่อลูกนี้นะครับ เราขุดดินจากบ่อนะครับ แบ่งเฉลี่ยนะครับ ขึ้นไปทำคันบ้างนะครับ แล้วก็เฉลี่ยมาทำถนนบ้างนะครับ เพราะบริเวณด้านนั้นเนี่ย เราไม่ได้ขุดบ่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดินจากบ่อลูกนี้นะครับ ก็จะถูกเอามาปั้นเป็นคันถนนนะครับ ยาวตลอดเลย นะครับ แล้วก็เอามาทำถมที่นะครับทำเป็นโคกนะครับสำหรับปลูกบ้าน นะครับ ถัดจากบ่อน้ำนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ที่เราไม่ได้ทำอะไรนะครับ บริเวณพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยก็จินตนาการเอาเลยนะครับ ปลูกเป็นสวนต้นไม้นะครับ เป็นสวนผักผลไม้ก็แล้วแต่เรานะครับ เราจะปลูก ไม้ป่าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะปลูกเป็นผลไม้นะครับ พวกกล้วยมะม่วงมะพร้าวอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะปลูกเป็นผักแซมไปก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นลานกว้างๆนะครับ สามารถปลูกต้นไม้ได้หมดเลยนะครับ บริเวณคันล้อมเรานะครับ ถ้าเรา ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ต้องการที่จะปลูกต้นไม้นะครับ อยากจะให้รถวิ่งแบบสบายๆนะครับ เราก็เอาต้นไม้ไปปลูกบริเวณลานโล่งๆตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ เราอยากให้บริเวณด้านนี้นะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เราก็ปลูกต้นไม้ขอบๆได้ นะครับ บริเวณทางด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็น หลุมขนมครกนะครับ ซึ่งก็เชื่อมกับร่องน้ำไปเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง100ตารางเมตรนะครับ ลูกเล็กๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านท้ายเขาเนี่ยนะครับ กว้างแค่ประมาณ 20 เมตรเอง นะครับ คันตรงนี้เราก็ทำ4เมตรยาวมาสุดนะครับ ส่วนคันด้านนี้ไปนะครับ ก็เหลือแค่2เมตรเท่านั้น นะครับ ก็บริเวณตรงนี้ก็ยังเหลือพื้นที่นะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะครับ บริเวณถนนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็สามารถปลูกต้นไม้นะครับ ขอบถนนเอานะครับ เพื่อให้รถยนต์นะครับ สามารถวิ่งนะครับ ก็ตรงนี้บางคนเขาก็ไม่ได้ใช้รถวิ่งนะครับ ก็ทำเอาไว้เพื่อให้เดินสบายๆนะครับ ปลูกต้นไม้ได้มีพื้นที่ปลูกต้นไม้นะครับ มีทางเดินนะครับ แค่นั้นนะครับ บางคนนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ใคร อยากทำแบบไหนนะครับ ก็เป็นแนวทางให้ดู นะครับ ด้านนี้ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ ทางเจ้าของที่เขาก็จะทำการล้อมรั้วนะครับ เพื่อที่จะได้ แบ่งเขตชัดเจนนะครับส่วนร่องน้ำนะครับหรือว่าคลองไส้ไก่นะครับยาวตลอดรอบพื้นที่ไปยันด้านหน้านะครับก็มีขนาดอยู่ที่3เมตรนะครับความลึกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตรนะครับเรา ขุดร่องน้ำนะครับเพื่อ ให้มีน้ำมาถึงด้านท้ายนะครับที่แปลงนี้เราจะฝังท่อแค่จุดเดียวนะครับคือจุดที่เอาน้ำเข้าด้านหน้าแค่นั้นนะครับบริเวณด้านนี้ก็เป็นคันแค่2เมตรนะครับเพราะว่าที่ข้างเคียงเนี่ยนะครับก็เป็นเขตแดนคนอื่นเขาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่านะครับเมื่อเราเป็นพื้นที่หน้าแคบแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถนะครับทำได้ในลักษณะแบบนี้นะครับส่วนใครที่เป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับแล้วอยากจะได้ถนน 5-6 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับในความเป็นจริงนะครับถ้าเกิดว่ามองจากทางด้านนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำกว้าง 5-6 เมตรสังเกตไหมครับว่าเราจะเหลือพื้นที่ตรงกลางเนี่ยแค่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็จะต้องให้นะครับรูปทรงมันได้ประมาณนี้นะครับโดยมีทางหลักแค่ทางเดียวหรือนะครับหรือจะทำคันด้านนี้ให้เล็กกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ด้านในเหลือเพิ่มนะครับหรือถ้าไม่ได้ฟิกนะครับว่าจะต้องเหลือพื้นที่เยอะอะไรเงี้ยคือความกว้างระดับ2เมตรเนี่ยนะครับเมื่อเรายังปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าเรา จะทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับเราเดินเรามีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่องว่างตรงนี้นะครับมันก็ยังพอที่จะแบบให้เราเดินสบายๆเวลาเราจะเดินตัดหญ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังเดินได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราไปทำคันนะครับกว้างแค่เมตรเดียวนะครับเวลาเราจะตัดหญ้าจะดูแลสวนของเราเนี่ยนะครับผมมองว่ามันอาจจะแคบไปนิดหนึ่งนะครับถ้า2เมตรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังได้อยู่นะครับ แบบแปลงนี้นะครับเป็นแบบที่ทางเจ้าของที่นะครับเขาให้ทางคุณโสพลนะครับเป็นคนออกแบบนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับที่คุณโสพลนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับก็เป็นแบบที่ทางเจ้าของที่นะครับเขาออกแบบกับคุณโสพลมานะครับแล้วก็ส่งมาให้เรานะครับประเมินราคาแล้วก็ทำการขุดให้นะครับสำหรับพื้นที่แปลงนี้ นะครับใครที่สนใจนะครับเป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับกว้างประมาณ30กว่าเมตรนะครับด้านท้ายแค่20กว่าเมตรนะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะป่องนิดนึงนะครับแล้วก็ยาวนะครับ4ไร่นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับจริงๆนะครับผมดูแล้วนะครับแบบนี้ก็กำลังพอดีนะครับประมาณ4ไร่เนี่ยผมว่ามันดูแลทั่วถึงกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราทำใหญ่นะครับถ้าเรามีคนเยอะนะครับเราดูแลได้นะครับทำใหญ่มันก็ดีนะครับมันก็สามารถปลูกต้นไม้ได้เยอะนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวนะครับอยู่คน2คนนะครับไม่ได้คิดที่จะจ้างใครมาคอยช่วยทำอะไรเงี้ยนะครับผมมองว่าคนเดียวก็ประมาณสัก4ไร่นะ5ไร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับกำลังดีนะครับเราก็ไม่เหนื่อยมากนะครับเราก็ยังดูแลได้ด้วยตัวเราเองได้ไม่ต้องไป จ้างอะไรใครมานะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปหน้านะครับ เราจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ